การ สั่งการในวันนี้นะคะโดยกทมให้ทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไปปูพรมสำรวจตรวจสอบในชุมชนให้ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สอง สัปดาห์ค่ะ เพื่อให้เกิดความมั่นใจหลังจากที่ไปเจอว่ามีประชาชนบางส่วนเนี่ยเขาไม่แน่ใจแล้วว่าถังดับเพลิงที่อยู่ในชุมชนถังแดงเนี่ยแหละค่ะหรือว่าในบ้านเรือนตัวเองปลอดภัยหรือเปล่ามีบางส่วนเอามาทิ้งตามจุดต่างๆด้วยในกทมมี สองพันสิบเจ็ด ชุมชนค่ะที่จะต้องไปตรวจสอบสภาพความสมบูรณ์ความเสื่อมของถังแล้วก็จะต้องรายงานรายละเอียดข้อมูลแต่ละถังดับเพลิงด้วยค่ะ
ให้ท่านประธานชุมชนทุกชุมชนเนี่ยนะคะวางแผนร่วมกันสถานีดับเพลิงของเราเนี่ยปกติแล้วหนึ่งสถานีจะดูแลสำนักงานเขตแล้วก็ดูแลชุมชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะวางแผนร่วมกันในการปูพรมตรวจถังทั้งหมดที่มีอยู่ในชุมชนเลยแต่ว่าเป็นถังเคมีนะคะก็ต้องสื่อสารภาคประชาชนก่อนไม่มีถังคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในชุมชนนะคะ
ผู้ชมการดำเนินการในวันนี้ค่ะมันสืบเนื่องมาจากเหตุถังดับเพลิงระเบิดระหว่างการซ้อมดับเพลิงที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็เป็นเหตุให้นายขุมทองเปรมมณีหรือว่าน้องเบนซ์อายุแค่สิบแปดปีค่ะเสียชีวิตวันนี้โรงเรียนยังปิดการเรียนการสอนนะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพจิตใจของนักเรียนส่วนเด็กที่บาดเจ็บรองผู้ว่าทวิดายืนยันมาแล้วนะคะบอกว่า ผู้บาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คนที่รักษาตัวตามโรงพยาบาลต่างๆกลับบ้านได้แล้วค่ะแต่ยังคงต้องดูแลในสภาพจิตใจกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะในเรื่องทางคดีเนี่ยผู้กำกับการสน.นางเลิ้งที่รับผิดชอบคดีบอกว่ายังรอผลสรุปจากผู้เชี่ยวชาญด้านถังดับเพลิงกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานให้ส่งมาให้ก่อนและอาจจะต้องเชิญตัวผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะคุณผู้ชมการซ้อมดับเพลิงในโรงเรียนหรือว่าการซ้อมดับเพลิงทั่วๆไปเนี่ยค่ะปกติแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ของทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกทมมาดูแลนะคะเรื่องนี้ทางผู้ว่ากทมแล้วก็ผอ.สปกกทมเนี่ยสปภกทมค่ะสั่งการให้ชะลอการฝึกอบรมไปก่อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะต้องมาดูในเรื่องของแนวทางและขั้นตอนในการตรวจสอบคุณภาพถังดับเพลิงและอุปกรณ์ต่างๆให้มันเรียบร้อยให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะแล้วถ้าจะมีการฝึกซ้อมกลับมารองผู้ว่าทวิดาบอกว่าต้องรื้อระบบการฝึกซ้อมทั้งหมดเลยนะคะก็คงจะต้องเป็นการซ้อมแห้งไปก่อนก็คือจะไม่มีการฉีดพ่นจะเป็นลักษณะของการใช้ถังเปล่ามาฝึกซ้อมค่ะไม่ให้ใช้ถังที่มีแรงอัดใดๆโดยเฉพาะถ้าไปซ้อมในโรงเรียนหรือกับเด็กนักเรียนซึ่งจะต้องมีความปลอดภัยสูงสุดด้วยอาจจะต้องใช้เกณฑ์ในการเว้นระยะไม่อนุญาตให้ฝึกซ้อมในพื้นที่ที่มันไม่เหมาะสม การใช้อุปกรณ์ในการซ้อมเนี่ยจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานต้องผ่านการตรวจสอบทุกครั้ง แล้วจะต้องร่วมมือกับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของมหาดไทยในการปรับมาตรฐานความปลอดภัยทั้งหมดและจะใช้มาตรฐานร่วมกันค่ะแต่จะยุติไม่ให้มีการฝึกซ้อมในลักษณะนี้ไปเลยหรือเปล่าเรื่องนี้มีความเห็นของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสพรรคก้าวไกลนะคะว่าจริงๆการซ้อมเนี่ยมันเป็นประโยชน์ค่ะแต่คงต้องดูให้ปลอดภัยอย่างที่สุดค่ะ
เราต้องดูวัตถุประสงค์ มองวัตถุประสงค์หลักให้ได้นะ คือผมกลัวมากคือจะเลิกซ้อมดับเพลิงนะผมว่าตรงนั้นไม่ไม่ไม่ผมคิดว่าตรงนั้นคงไม่ถูกต้องละแต่จะทำอย่างไรให้การซ้อมดับเพลิงเนี่ยมีความปลอดภัยและที่สำคัญที่สุดก็คือคงต้องมีการตรวจสอบทั้งหมดว่าถังดับเพลิงที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องหรือไม่ถังดับเพลิงที่มีอยู่เหมาะกับสภาพการใช้งานหรือเปล่าสภาพถังยังอยู่ในอายุการใช้งานและยังอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่าหรือมีสภาพการ หรือมีสภาพแบบที่มันชำรุดทรุดโทรมที่ไม่เหมาะกับการใช้งานเพราะว่าเรื่องนี้ก็สำคัญถูกไหมครับ
เป็นความแตกต่างบางส่วนที่ทางคุณวิโรจน์ก็ได้หยิบยกมาพูดให้ฟังด้วยนะคะแล้วก็เป็นข้อมูลที่ได้ให้เพิ่มเติมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางกทมเองก็ได้ชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วในการเข้าไปสำรวจตรวจสอบครั้งนี้ในการปรับเปลี่ยนถังในครั้งต่อไปเอาเทคโนโลยีมาจับด้วยนะคะจะเอา จี พี เอส นี่แหละมาติดกับถังดับเพลิงเลยดังนั้นในการตรวจสอบครั้งต่อไปเนี่ยสามารถระบุจุดติดตั้งได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็จะสะดวกในการติดตามความปลอดภัยของถังด้วยเหตุการณ์นี้ตื่นตัวไปทั่วประเทศเลยนะคะอย่างเชียงใหม่เองเขาก็เตรียมประชุมถอดบทเรียนเรื่องนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนด้วยอย่างที่บอกว่าการซ้อมในโรงเรียนเนี่ยเกิดขึ้นทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะที่สงขลาก็ตื่นตัวเรื่องนี้นะคะแล้วก็ยืนยันถึงความจำเป็นที่จะต้องซ้อมในลักษณะนี้ให้กับเด็กนักเรียนแต่ก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ